คลิปตื่นเช้ามาแล้วค่ะทุกคน วันนี้จะตื่นตีสี่ครึ่งนะคะ เพื่อจะอาบน้ำแต่งตัวไปออฟฟิศนะคะ และต้องรีบกลับมาส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ แต่คนที่ไปรับไปส่งลูกและเมียนี่ก็คืออีพ่อค่ะ ต้องเป็นผัวดีเด่นจ้า และเราเดินทางไปเลยค่ะเห็นไหมคะ ฟ้ายังมืดครึมอยู่เลยค่ะ เป็นคนที่ชอบตื่นเช้ามากค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็เช้าไปปล่อยอีจอย เฮ้ย คนอื่นก็ตื่นกันกี่โมงกี่ยามลองคอมเมนต์กันมาหน่อยได้ไหมล่ะ และฉันก็เดินทางมาถึงบ้านของฉันอีกหนึ่งหลังค่ะ ที่ตอนนี้ใช้ทำออฟฟิศออฟใจนะคะ ทุกคนจ้าเพื่อนบ้านตื่นกันยังฮัลโหลฮัลเลโอ้โหยังมืดครึมอยู่เลยนะคะ คงไม่มีใครมาถึงก่อนกูมั้งเนี่ยนะคะฟ้าอึมขนาดนี้เราก็ต้องมาเปิดออฟฟิศเปิดฟงเปิดไฟเปิดแอร์ต้อนรับนะคะ น้องๆมาทำงานจ้ะมาตรวจตาความเรียบร้อยนะคะ แต่ก่อนเดินทางออกจากบ้านนั้นก็อย่าลืมบำรุงผิวหน้าทุกวันนะคะ เพราะว่านอนน้อยขนาดนี้ถ้าไม่มีตัวช่วยดีๆในการดูแลผิวหน้าโอ้หน้าเป็นสังคังกระมังตั้งเด่นแน่นอนจ้ะทุกคนจ๋าตัวดีตัวเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือยิ่งใช้หน้ายิ่งเด้งค่ะอุ้ยนอนดึกแค่ไหนก็ไม่มีวันโทรมค่ะ เพราะว่าสารสกัดเขาอัดแน่นไปด้วยคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ขนาดออกบ้านแต่เช้าก็ยังต้องทากันแดดนะ เพราะระหว่างวันเนี่ยเราไปทำคอนเทนต์ไปข้างนู่นข้างนอกข้างนี่นะคะก็ต้องเจอแสงแดดไม่ทากันแดดหน้าไหม้หน้าหมองเป็นฝ้ากระไม่อยากเป็นฝ้ากระเพราะเป็นแล้วรักษายากมากป้องกันโดยการทากันแดดค่ะครีมแม่งดีแค่ไหนไม่ทากันแดดจบปึ้งหมดแหละเพราะแดดแม่งทำให้หน้าไหม้และสิ่งแรกที่มาถึงบ้านนะคะ นอกจากขี้เยี่ยวแล้วเราก็ต้องมาเปิดม่านเปิดไฟค่ะเพราะว่าบ้านเราม่านเยอะมากฉันมีความสุขกับการเปิดม่านค่ะรู้สึกได้ relax ออกกำลังกายเหลือกายภาพไปในตัวค่ะหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าแม่ขอดูคลิปเปิดม่านแบบ pure ๆด้วยป่ะมันรู้สึกเพลินตาเพลินใจเหลือเกินจอยเนี่ยจับเวลานะ ฉันเปิดม่านทั้งหลังเนี่ยใช้เวลาเอาจริงๆนะ ไม่เกินสิบนาทีหรอกอีกครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงกูเวอร์ไปไงพูดให้มันดู over acting แบบนั้นนะประมาณสิบนาทีไม่เกินเออเนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนึกออกปะรูดปืนรูดปืนแค่ม่านมาสองชั้นเองอะ <laughs> อยากให้บ้านสวยไงก็เลยติดม่านโปร่งม่านทึบไปด้วยค่ะ เวลาถ่ายคอนทงคอนเทนต์ทำคลิปเนี่ยเปิดเป็นม่านโปร่งแล้วมันสีขาวพราวเสน่ห์เท่ระเบิดเถิดเทิงมันทำให้ดูแบบว่าอบอุ่นอบใจดู clean clean ดูสะอาดตาเนอะอะเปิดม่านวนไปค่ะทุกคนค่ะนี่มาตรงนี้ค่ะเป็นม่านตรงบ่อปลานะคะโอ้โหดูข้างนอกค่ะ ฟ้ายังอึมครึมอยู่เลยนี่กูมาทำงานตอนตีสองสี่สิบห้าป่ะเนี่ยทำไมฟ้าไม่สว่างสักทีงงมากจ้าอะตอนนี้ก็เป็นบานสุดท้ายแล้วสำหรับข้างล่างนะคะ จริงๆมีม่านข้างบนด้วยแต่ข้างบนเนี่ยมันปิดอยู่แล้วเพราะว่าเอาไว้ไลฟ์สดนะคะน้องๆเนี่ยเขาก็จะไลฟ์สดอยู่ข้างบนนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นชานกับน้องคอนเทนต์แล้วก็แอดมินนะคะเอาไว้ทำคลิปเมาส์มอยทำงานค่ะ พออยู่บ้านปุ๊บการทำงานก็ไหลลื่นไหลลื่นเจ้าที่สนับสนุนขั้นสุดค่ะอุ้ยทำคอนเทนต์อะไรมาก็ปังตอนนี้จอยจี้สำรองหนึ่งสำรองสองนี่ปัวมากฝากไปกดติดตามด้วยคอนเทนต์สนุกสนานเฮฮาปาจิโกะมากๆเลย search เลยจอยจี้สำรองมีสองช่องค่ะ ใครจะกดตะกร้าสินค้า add ตะกร้าพันธมิตรก็ไปในช่องสำรองนะจ๊ะเพราะว่าช่องหลักนี้โดนปิดตะกร้าถาวรกูไม่กลับหลับไม่ฟื้นตื่นไม่มีหนีไปไหนอะเฮ้อและนี่ก็คือการเฮาเรือนกระจกเปิดหน้าตรงหน้าต่างม่านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปดูน้องเต่าค่ะ สมชายสมยศสมเสร็จสมประสมสมศรีไม่อีจอยมีแค่สามสมค่ะนะอ่ะเป็นยังไงบ้างลูกเมื่อคืนโดนผีหลอกหรือเปล่าแม่ไงนอนกระหลับฝันดีไหมลูกแม่หนูไม่เอาหนูกลับแล้วนะปล่อยอยู่นี่กันเลยทีเดียวนะคะสามสหายของฉันอ่ะเสร็จแล้วก็มาเตรียมแก้วนะคะ เพื่อไปกินกาแฟกระจายค่ะเฮ้ยฉันชอบกินกาแฟมากเลยค่ะพอกินแล้วรู้สึกกระปี้กระเป๋าฮี่เหมือนม้าเลยมันคือคืนมากค่ะอืมด้วยที่เรานอนน้อยกาแฟก็ต้องเข้าปะล่ะแต่กาแฟที่กินเนี่ยมันไม่ใช่กาแฟธรรมดาค่ะ กินแล้วเหาะได้ค่ะ และการกินกาแฟของฉันเนี่ยมันจะไปธรรมดาได้ยังไง แดกกาแฟนานไม่เกินจริงค่ะ ยืนแดกแม่งรอบบ้านแต่ระหว่างรอน้ำมันหายร้อนนะคะเพราะน้ำร้อนชิบหายไปป่วงนะคะ เราก็มากวาดบ้านนะคะ ตรงริมสระว่ายน้ำได้อีกหนึ่งกลุ่มค่ะเป็นไงสระว่ายน้ำใสสะอาดเห็นตัวปลากันเลยทีเดียวนะคะเป็นระบบน้ำเกลือนะนี่ก็บอกทีมไลท์นะน้องๆในออฟฟิศว่าเออใครจะกระโดดน้ำก็เตรียมชุดมาเปลี่ยนได้เลยนะ แล้วก็ยกกงยกโกะนะคะ มาวางไว้ที่เดิมค่ะเพราะเมื่อวานพี่เขามาเซตระบบสระแล้วเขาก็ยกออกแล้วเขาไปยกเข้าให้แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามันหญิงเหล็กนะคะ เรามันชะนีแกร่งอยู่แล้วยกแม่งคนเดียวเลยค่ะ แล้วก็ตักใบมงใบไม้ออกจากสระนะคะ อย่าปล่อยให้ใบไม้ทิ้งเอาไว้นานมันจะเน่าเสียทำให้สระว่ายน้ำเนี่ยนะคะ มันไม่สวยไม่ใสค่ะอ่าก็ตักใบไม้วนไปค่ะ ส่วนฝุ่นด้านล่างเดี๋ยวใช้เครื่องดูดเอามันก็จะออกปืดออกปืดแล้วค่ะ ด้วยที่ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะใบมงใบไม้แม่งก็ร่วงเยอะชิบหายเลยค่ะ และฉันก็มายืนจิบกาแฟนะคะ ที่บ่อปลาคาร์ฟซึ่งยังไม่มีปลาคาร์ฟเลยค่ะนะเร็วๆนี้เอามาลงแน่นอนนะคะ ก็ย้ายมาจิบกาแฟนะคะ ริมสระแบบนี้ค่ะโอ้ยเดินทั่วบ้านมีความสุขแล้วก็ happy กับการแต่งบ้านของตัวเองเหลือเกิน และนี่ก็คือสวนอังกฤษข้างบ้านย่อมย่อมโอ้โหกูมีบ้านห้าไร่ปะเนี่ยทำไมมันใช้พื้นที่บ้านให้คุ้มค่ะ ทุกนาทีดูทีวีสิช่องฟิตจังเลยวะเฮ้ยชิงช้าก็แบบว่าเริ่มจะผุพังแล้วนะ ได้เวลาจะต้องเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า บ้านหลังนี้หลายคนก็คงถามว่ายังขายอยู่ไหมสิบสามล้านอ่ะขายอยู่จ้ะสนใจก็ติดต่อมาเนอะเออแล้วก็ได้เวลารับประทานอาหารกับน้องนะคะ นี่ค่ะ เราก็สั่งอาหารใต้มากินกันสามคนนะคะพ่อแม่ลูกอ่ะไม่ใช่แต่ระหว่างที่น้องเขาเทแกงใส่ถ้วยนะคะ เราก็มาให้อาหารเต่าค่ะ เพราะว่ามันเริ่มหิวโหยแล้วค่ะร้องไปจังหวะสามชาแล้วว่ากูหิวกูหิวกูหิวก็ริ้วกิ้วกิ้วแล้วมาริ้วกิ้วกิ้วก็มาริ้วปลูกชึงนะคะก็ได้เวลานะคะ รับประทานแล้วค่ะเออก็กินกับแอดมินก่อนนะคะส่วนน้องคอนเทนต์เนี่ยเพิ่งกินข้าวมันไก่มาเดี๋ยวเขาจะกินอีกทีตอนเที่ยงนะคะ และนี่ก็คือวิถี ซี อี โอ ค่ะ นั่งแดกข้าวหลังบ้านนะคะโอ้ยมีความสุขค่ะทุกคนจ้ากินไปนะคะ ดูเต่าไปสุนทรียพูดมีความสุขกับการทำออฟฟิศไว้ที่บ้านมากๆเลยจ้ะเพราะว่ามันเคยชินกับการอยู่ที่นี่